สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามแลงพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาหับลูกสาวพี่น้องเนาะหับลูกสาวมื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์ อ่าเพิ่นก็สิได้เข้าโรงเรียนมื้ออื่นเนาะ ก็เลยมาหับเอาเพิ่นมื้อนี้ ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำทางไปนำกัน ปาดพี่น้องเอ้ย เขาซุมเพิ่นคืองามแท้เนี่ย ตอนนี้เฮามาฮอดอันนี้แล้วนี่ ข้างวัดบ้านนาโมงแล้วพี่น้องเอ้ย จอดเบิ่งอ่าทงไห้ทงหน้าเพิ่นโอ้งามอีหลีเขาเพิ่นนี่ กำลังออกพี่น้องเอ้ย กำลังส่องกำลังซุ่มเลยเนี่ยโอ้โห ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้าดหนทาง อือหือ มื้อน่ะก็ลักษณะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยขี้ตมเปียดๆนี่แหละ พาแม่มันนี่ลื่นล้มนะ แต่ว่ามันฝนทางกระเซ้ามื้อนั่นนะอันนี้เขาเจ้าเที่ยวหลายแล้วมันก็สิบ่ค่อยลื่นไปได้ดอกมื้อน่ะฝนตกทางก็หยุด เฮาคิดว่า มันสิบ่ลื่นนะนะ ขี่ไปแล้วก็พลาดแปลดบาดเดียว ตีท้ายเลยแม่มันนี่ก็ ตกออกแต่รถ โอ้เบิ่งท้องฟ้านำกันพี่น้องเนาะ โอ้โห ฝนอยากตกพี่น้องเอ้ย ทางนี้โอ้เหลืองเลยถ้าเขาเขาเจ้าเนี่ย โอ้ จนก็ได้เกี่ยวเลยนี่พี่น้องเนาะ ได้หมักทั่วมาฝากเพิ่นมาฝาก ซุ่ม น้าบ่าวสาวหละป้าลุง มาฝากน้องเติ้ลไปพี่น้องไปคอยไปคอยมาโอ้ยมึงดูถนนหนทางกันเลย อยู่อยู่อยู่ กล้องเต้นยึกยักยึกยักเนี่ย หนูน้อยสิกล้าเมื่อนำบ่เด้ ไปทางใดเบิดล่ะ โอ้ป่าก็หึ่นหึ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ฝากห้องอยู่หึ่นหึ่นอยู่ ไปทางใดบุนี่คือใช้หม้ออยู่ อืม มืดมาอีกแล้ว สิบ่ห้ำทางเมื่อซะบ่นี่ พี่น้อง สิบ่ห้ำทางเมื่อข่อยเสียบ่ หนูน้อยไปทางไหนลอย
ง่ายพูด
เออ
สวัสดีค่ะ
บ้านแม่บ้านพี่น้องอะไร ตัว
โอ้ my god ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ในตู้เย็นกินย่างกินบ่บ่
<laughs> เถอะ
มันมีแต่เหี่ยวเด้อพี่น้อง
เอ่อย่านว่าลุงมีเพิ่นอยากพัด ใส่หมูใส่อันนะ โอ้อยู่ในห้องว่าสัตว์หนูน้อย เบิ่ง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 
โอ้โหอยู่ตรงนั้น
โอ้ยร้อยสิได้กินข้าวไหม้เลยตัวนี้ เหลืองเลยเนาะ เดี๋ยวต้องไป
ไม่กับบ่ไหวกันเลยทำไมก็ได้
เหลืองอารามเลยพี่น้องครับผม
เรื่องอะไรทั้งโกขาม
เออ โอ้คือมืดแต่เข้ามาในนะ
มีฟ้ามืดฝน
อืม มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย หลาย อยู่ในห้องผมได้ยินดอก ฟ้าตัวแห้งกับมืดเปิดแฟลชก่อน หนูหน่อย ไปไงวะไฟนอกเปิดออกมาเนี่ยว้าย ใจ สวัสดีพี่ลุงไหม
สวัสดีป่าลุง
ใส่น้องดิจ้ะ เพิ่นนอนรับบ่ เพิ่นเล่นอยู่ฮะ เอามายังนี่นะ ผู้อมสินมันน่ะนะ คนนี้ว่ากลับคำซะดอก โทรศัพท์จะได้จ้ะ ใช่น้องนะ ให้เบิ่งเบิ่งเขาไปเบิ่งพามว้ายคือนอน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> นอนกินนม
ไปลูก
โอ้จับเองก็เป็นบ่ได้นี่
เอาก็โอ้ย
เช็ดแตกจั่ว เบิ่งเบิ่งของับเข้ามาก่อนนี่
เจ้าของพวกออกนอกออกน้ำบูจัก
เออจังเบิ่ง
เมื่อแล้วแล้ว
พอชิ้นไปเอาง้อควายบ่
อืม
อืมใจ ใจปะครับ
สบายดีป่ะลูก
ใจ ตะโอ้โห
จับเองขายเองอีก
เอออีหยังดำๆหน้าตานะว่ารีบถืออีเลย
หาง เล็บกับดัง้
โอ ย
จงไปกี่ก็พอจังเลยเนาะ
มาหาม เล็บถึก
ต้องมาเรียน
โอ้ได้ตัดผมงามอีกผู้
แม่กระเทยน้อย
ผู้ผู้ <laughs> ว่า
กระเทยน้อย
เอาสามมือพอ
เพิ่นเฮ็ดทรงผมมาอีกบ่
ช้ามือ ขอบใจเด้อ
นี่เรียนเรียนก็ได้ในสองมือ
อืม
พอดีอาทิตย์หนึ่งโอ้เลี้ยงสำนี้
อืม
เรียนกับสิบกว่าบาทสามบาท
โอ้ยอมกินมื้อละห้าบาท
อืม
ยอมกินมื้อละเล็กละน้อย
รุ่นมือละสองพันกีบรุ่นแวนก็
โอ้
เท่าไรเนาะ
ได้แหวนอีก
ห้าพัน
โอ้
หาว่า
สิบบาท
สิบบาทเออสิบบาทให้แม่ควงไว้ว่าโอเค
เอาเงินในติ้ง ห้าบาทหนึ่ง
นี่คือกิ่งไปกิ่งมาอยู่นะ มา
สเต็ป
โอ
รู้
โห
เล็บมือ
เมื่อกี้นี่นอนกินอยู่นี่บกคักปีนไปอีก เออแล้วแต่สิควงไปเนาะ วาง เนี่ยแต่สิควง กินไว้กินไว้มาให้อุ้มแน่นี่
เห็นไหมลูก
กินไว้กินไว้ กินไว้ไว้พี่จะมาเล่นน้องคอยพี่ ฮะ กินไว้ยังมาเล่นอยู่พี่
กินนมแล้วจังหน่อยมันก็ข้างไปแล้วนี่
โอ้มีแห้ง
เห็นไหม เดี๋ยวบ่ได้อยากอยู่ห้องได้คำนี่ก็
<laughs> โอ้แต่เก้าละค่ำเลยจะเข้าห้อง
อืม
วาง
ถูกเจ็ดโมงแปดโมงคุณอะไร
ดู
เดี๋ยวนี้นะนอนเร็ว
ในมวยใหม่แหละ มา
นั่นเด้อคนหาย
ตะกี้มัน
เกินคาราเบลแล้วเจ้านี่
จนปลุกกินข้าวล้างเถื่อ
อ่ะ
ล้างมือบ่ได้กินข้าว
นอนยามคืนอีกเขาดังซะ
นอน
<laughs> เออเออเออโอ้ยช่างดิเออยิ้มอีกได้พี่น้อง
สี่โมงห้าโมง
<laughs> โอ้ยช่างเด้อ
ล้างเถื่อมานอนโลดก็ไม่สิตื่นกินข้าว
หาลุกมา เออ
อันนี้ห้วยพอแม่กินข้าวแล้วยังบ่ได้นอน
โผโผ
สองสามคืนเลยเด้
นี่ในมวยใหม่
บ่เห็น
เอ้ยเออ
ถือถืออีกแล้ว ของเขาเอาถือ
เขาเอาถือเพิ่น
แต่ผมก็ให้นั่นเลย
เออ
ถ้าคุ้มก็หายหัวก็จะบ่อยากเศร้า
มวยเด้
หัว
<laughs> เขาเอาพื้น
แม่นบ่
ตาเอาผิดเอาปากเป็ดออกเลย
แม่นบ่
เขาเอาพื้นเพิ่น
ป้าเอ๋ยนางนับเงิน
โธ
แล้วก็ไปขอน้ำลุงอีก
่
เงียบก่อนแล้วอยากไปโรงเรียนไปสองพันกีบ
โธ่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 
เอาแดงเอากระดูกหมูมาทอดกิน
เธอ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 
เอาเดี๋ยวคิดแล้ว
ข้าเจ้าว่าถือคอเพิ่นเลยหัวอึกเอื้อกแม่นว่าอะไร
นะ น้องเต้นอะไรเอามายิงในร้อยในคอนะ
ออกอะไร ปากเป็ดนะ
เฮ้ย
ฮะ
มายิงเอาลูกเออ
มาหิงเออออกหน่ะนะเอาไกลๆน้องนั่นดิแหละ
ลูกเอื่อยก็เอา
เอาไกลๆนั่นลูกผู้
เอามาเมียผิดแล้วน้องกิ่งปะนั่นนะ
มาเด้อมาเด้อ
แต่เก่าบ่บ่มีง่วงมันจำบ่เป็นได้
เออ
เดี๋ยวนี้มันฟาดเบิด
หัวอึกเอื้อก
คนเขาเพิ่น คนเขาน้อยก็เนี่ยอยู่แล้ว
<laughs> เหินได้
เฮ้
โอ้ ไม่ใช่เอาไว้เอาไว้เอาไว้กินอิ่มเลย
คนถาน้อยวะ
เอาออกนั่นเลยเอาออกแน่แนวเล่นนะน้องทับนะ
คนถาน้อย
น้องติงเลยนะ
ไปไป
ออกเอง
ออกให้น้อง
ออกเองอ่ะ
โอ้เอาออกเองก็เป็นเลย
เอ้
อ้าว
เสือคนน้อยๆดึงเลยน้อย
โชว์ชู
<laughs> โชกิโพ
แสดง
โหโหเจ๊เจ๊ถีบเรื่อย
อย่าเฮ็ดเอื้อเด้อ ผูผู
ทานอีกไข่เบิ่งอีกไหน
โอ
แสดงนะแส้ดงโซสเต็ป
แดง <laughs>
พูด
เปิดดิหมุนอีก
ก็ไว้ก็เห็น ได้ลูก
บุ ย
โอ้ จังสิ นักแสดงหน่อย
โอ้ย
แต่โมเกียว
อยากหัวเลย หัวหัวถือขนมใจ
อามา
ใส่
โอ้เอ๊ะเขาว่าเองก็เห็ด
เขาบอกเอาเพิ่นเพิ่น เพิ่น
คนหมักย่อง
ว้าว
โอ้เก่งเก่งตบมือให้ตบมือไปแปะตบมือไปแปะกันลูก
อยากไปได้เนี่ยนะว่าเป็นอย่างอื่นได้เลยนะ
ลูกอยากลูก
เออ
อ่ะตบมือไปแปะก่อน
อุ้มอุ้มพลูกนะไรอุ้มพลูกนะ
อ่ะตบมือไปแปะก่อนลูกตบมือไปแปะก่อนื
อ ม
โอ้ยแค่อุ้มลูกมันก็เด้งเอื่อยไปเอื่อยไปครึ่งแพะ
บ่ เอ้ยอื้อบ่แพ้
บุ๊กจีแดกหน่อยหน่อยอันนี้จีแดกหน่อยมัน
โอ้
ระวังเด้อผู้
ได้หอบหนึ่งเลยได้
ระวังอันแขนด้วยร้อยแขนถึงหัวน้อง
ได้หอบหนึ่งเลยได้เอ้ยระวังแขถึงน้อง ปาดเถอะโห
ร้องเพลงอีก
น้องพี่
ร้อย
ตัวสเต็ป
<laughs>
มันเคยเห็นที่เถื่อไหน มันเคยเห็นที่ได้ร้อย
ว้าว โอ้
หมุนโหล
โชว์สเต็ปให้พ่อดาเบิ่ง
เออโชว์สเต็ปเวอร์
พูด อย่ากระมุนมาอีกพี่น้องเอ้ย
ง่ายดูตีนอยู่อย่างนี้ไหม
อื
เออแสดงเก่งเนาะ
ม นักแสดง
สูนไปแล้ว
คานไปเลยได้พี่น้อง เออโห
เอามือกู
อ่า <laughs> พี่มาเอ้ยมินไป
เอายังไม่ด้วย
หัวอีกแล้ว ก็หัวน้ำมูอีก หัวน้ำมูอีกได้เพิ่นก็ได้ โห เอออยากมาหาแม่แล้วกิ้งขลุยขลุยมาเลยพี่น้องเอ้ย ปีนสามบาทเท่านั้นฮอดเลย
มาได้มา มาได้มา ทานไปลูกกระดึบกระดึบไปหน่อยพระสีกิ่งนั่นแหละ
กระดึบไปด้วยฮะ
เนี่ยลูกกลางคืนแล้วมันก็ผิกเราได้เด็กน้อย
เอ อ
ระวังเนี่ย
โอ้ โหดูดโปรตีนอีก
กลางคืนก็ลุกแล้วก็ผิกโหลดมือในมือนอกค่ะ
นี่จีดักน้อยจีดักน้อยนี่จีดักน้อย
อืม
ใครจะไพ่มาไว
โอ้ยจีดักน้อยจีดักน้อยจี
เรือไฟดับ
อืมไฟดับฝนตกไฟดับ
ดักน้อย
เหิงเติบบ่
ว่าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผมจะ
เฮิงเฮิงอยู่
ปลาเถอะอันนี้ข้าวเดียวมันไป แวบข้าวเดียวแล้วก็มา ผูดผูดผูดเอาเอาเอาเริ่มเลยได้เริ่มอีกเลยได้
ไปแล้ว
เริ่มสีโซ่สเต็ปอีกแล้ว
เชื่อจะเสียถือว่า
โอ้ยน้องไฟนอคือเก่งแท้นอ น้องไฟนอผูดผูดเอาอีกแล้วเด้อ
โชว์ดีโดนอยู่เบื้องนี้
ไปแล้ว
เออผูดให้ผู
ดึกไปแล้ว
หมุนมาได้พี่น้องนะบ่แม่นอันอื่นนะสิมาได้นะ
มาแล้วลูกมามา มาหาหลานมา มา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 แม่เอาลูกมา
สิหมุนมาหาแม่ได้นะนะ
มาแม่เอาลูกมา
นะ
เจ้าจะเจ็บป่ะ
เออมา
เอ
มาแม่เอาลูกมา
อผู
มา
อ่ะ
กระดึบมากระดึบมา
คานบ่เป็นหักกิ่งไป
กระดึบมาลูกกระดึบมา โดยนะไปเอาลูกไปเป็น
ไปดิเออเออเออเปลี่ยนอยู่เด้เนาะ
พี่น้องสิเป็นมันทางจะ
อ่า
ก็ยังว่าโชว์สเต็ป
คานเปลี่ยนอยู่
เป็นทางดึกดึกไปไกลนึง
อ่ะ อันดิร้อยเพิ่งได้พอคานไปเลยร้อย
มันก็เอาขาแขนเข่าไปแล้ว
อ่ะเอ้าได้เตาน้อยอีก
โอม
โอ้ย คนน้อยนี่
พานมนี่ลูก พานมอยู่รู้ป่ะ มาดิมาอัดหัวนม
หกเต็ม
เอาเอา
เลย
ไหนบ่
เอาเอา
โอ้
โอ้โอ้โอ้ถึกหนาซะเด้อถึกหนาซะเด้อ
โชว์ใหม่เลย
ใส่ เฮ้ยเฮ้ยไงค่อยอุ้ม
นี่แข่งเติร์ดกัน
วะ
จู
เอ้ย โอ้เด้อ ลองเพลงลองเพลง
ของเพลงดูลูก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ใครยกให้นอนก็นอนมันบ่อยากลุก
เอ๊ะอยู่ละเจ้าแล้ว ไม่หูนะ
<laughs> เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ อุ้มมาหน่อยก่อนเนี่ย เจ้านายบ่อุ้มเพิ่นก็ให้ได้นี่ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคน
ไปเบิ่งน้ำให้มันอยู่ไปเชียว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง น้องเติ้ลโซสเต็ปให้เบิ่งบ่แต่ขากบ่
ค่ะไอ้เนาะ
<laughs> หมุนสองสามรอบ หอดกึกเออน่ะน่ะน่ะสิมาหาพ่ออะไรนะอ่ะพอกันไหมคลิปหน้าปะลุงบาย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 
บ๊ายบายลูก ตบมือแปะๆตบมือแปะๆมาลูกมา
อ่ะบายบายตบมือแปะๆอ่ะบายบายเออเธอบ่อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว
เดี๋ยวอยู่ผู้เดียวก็ตบมือ
เออ